ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้ก็ยังจะคงพูดถึงน้องหนังลูกสาวสุดที่เลิฟของคุณตัว ศรัณยูวงศ์กระจงอยู่นะคุณ ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าวันนี้ตลอดทั้งวันก็มีการพูดถึงอยู่ตลอดแล้วที่สำคัญแม้แต่ทวิตเตอร์ก็ยังขึ้นอันดับหนึ่งอยู่ตลอดทั้งวัน หลายคนเขาก็พูดกันว่า พ่อก็ส่วนพ่อลูกก็ส่วนลูก นะไม่เกี่ยวข้องกันถ้าคุณจะว่าคุณต้องไปว่าพ่อไม่ใช่มาว่าลูกลูกเขาไม่เกี่ยวอะไรเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปว่าลูกเขาบางคนเขาก็แย้งออกมาว่าเอ้าไม่ว่าได้ยังไงพ่อก็เป่านกหวีดแม่ก็เป่านกหวีดลูกก็เป่านกหวีดมันตระกูลนกหวีดจะไม่ให้ว่าได้ยังไงล่ะบางคนก็แย้งออกมาอีกว่าเอ้าก็อย่างไฮโซลูกนัดเนี่ย ทำไมพวกคุณถึงให้อภัยเขาได้ บางคนก็แย้งออกมาอีกว่าเอ้า ไฮโซลูกนัดเนี่ยเขาออกมาขอโทษยอมรับผิดขออภัยแล้วเขาก็ปรับตัวใหม่แล้ว แต่นี่เนี่ยไม่เคยออกมาขอโทษอะไร แม้แต่ครั้งเดียวเลย โอ้โหว่ากันไปว่ากันมาแม้แต่สื่อเกาหลีก็มีการลงเรื่องนี้ด้วย นะผมก็เลยไปจับเอาบทสัมภาษณ์ของน้องหนังที่เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลี ที่ชื่อว่า อะไรเนี่ย แหงยุ่ง <laughs> มันคือสียุ่งคักแต่ว่า เธอได้สัมภาษณ์ไว้ที่บอกว่ามีพ่อเป็นต้นแบบมีพ่อเป็นแรงบันดาลใจ เธอสัมภาษณ์ว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันปะ ทาง แฮงยุ่งเนี่ย เขาก็ได้สัมภาษณ์เธอว่า คุณมีเหตุผลอะไรพิเศษในการเดบิวต์เป็นนักร้องในเกาหลีใต้หรือไม่ น้องหนังเธอก็บอกว่า ปัจจุบันผู้คนทั่วโลกต่างหลงไหลวัฒนธรรมแล้วก็ดนตรีเกาหลี ตัวฉันเองก็รู้สึกได้ถึงความนิยมใน K-POP ที่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> ก่อนที่มึงจะ K-POP ตั้งแต่เด็กนะ มึงมาบ้านเกิดเมืองนอนของมึงก่อนอีดอก ใช่ไหมมึงจะมาเคปองเคป๊อปหาส้นตรงส้นตีนอะไรมึงมันต้องบ้านเกิดเมืองนอนเท่านั้น มึงรู้ไหมว่าออกมาแล้วกี่เวอร์ชันอ่ะ ออกมาแล้ว 4-5 เวอร์ชันออกมาทำหาอะไร บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา พวกเราพร้อมพงพันธ์ศิวิไลเมื่อฉะนั้น หัวโล้นๆสายแว่นดำโผล่หน้ามาแม่งกูแทบช็อกกับมึง แล้ว music คืออะไรลุงรู้ไหมขี่ชอปเปอร์ทั้งเพลง บ้านเกิดเมืองนอนไม่เท่าไหร่นะไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมามีอีกเพลงเราสู้ รวมศิลปินวิทย์ไฮเปอร์อาสยาม บรรพบุรุษของเราแต่โบราณ สืบสานตำนานยิ่งใหญ่ แล้ว music คืออะไรรู้ไหม ฟันดาบทั้งเพลงแป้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 งนี่แบบนี้มันถึงเหมาะกับมึงอีดอกเพราะพ่อมึงเนี่ยกู้ชาติมามึงอย่ามาเคปองเคป๊อปอย่างมึงเนี่ย มันต้องบางละจัน ตระดันตระดันทันทันทันตระดันตระดันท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 ันตระดันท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 ัน เยอรมันเยอรมันเยอรมันบินไปกลับทุกวันด้วยเงินภาษี เยอรมันเยอรมันเยอรมันบินไปกลับทุกวันด้วยเงินภาษีตึง ตึงตึง ตึงตึงเพื่อเจ๊ก้อยกูจะสู้หลังจนฝา เพื่อเจ๊น้อยกูจะสู้สุลางลา เพื่อผมเกียรติกูจะสู้จนขาดใจ มีใครมาไหมวะ นี่แบบนี้มันถึงจะเหมาะกับมึงไม่ใช่มาเคปังเคปั๊บ ต่อนะ ฉันอยากสื่อสารให้กับผู้คนที่หลากหลายผ่านดนตรีแล้วก็การแสดงบนเวที <laughs> อย่างมึงมันต้องเป่านกหวีดอีดอก ไม่ต้องมาดนตรีเลย ฉันอยากเป็นนักร้องที่เกาหลีใต้ซึ่งการฝึกฝนศิลปินมีความเป็นระบบที่ดี แล้วใครคือแบบอย่างของ SITALA เธอก็บอกว่า ICU ค่ะ ฉันอยากเป็นศิลปินที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ ด้วยทักษะการเขียนเพลงที่ยอดเยี่ยม ส่วนผู้ที่เป็นแบบอย่างในชีวิตของฉันก็คือ คุณพ่อศรัณยูวงศ์กระจ่างค่ะ ทำไมมึงไม่ตามพ่อมึงไปล่ะ ใช่ไหม จะได้เป็นข้าร้องบาททุกชาติไปไง แล้วในความคิดของคนอะไรคือเสน่ห์ของวง H1KEY เธอก็บอกว่า สมาชิกทุกคนมีแขนขาที่ยาวค่ะ คนหรือเปรตวะ <laughs> นี่ไงก็บอกมีแขนขาที่ยาว <laughs> ความจริงที่ว่าพวกเธอเนี่ยดูคล้ายเป็นนางแบบเป็นจุดดึงดูดความสนใจที่ดีค่ะ อ๋อแล้วคุณอยากให้ H1KEY เนี่ยถูกนิยามด้วยคำไหน เธอก็บอกว่า ฉันอยากให้ถูกเรียกว่าเป็น Star of Thailand ค่ะ <laughs> อย่างมึงไม่ต้อง star หรอกนกหวีด อ๋อแล้วคุณอยากทำอะไรที่สุดแห่ง ขออภัยคุณ แล้วคุณอยากทำอะไรที่สุดหลังจากเดบิวต์แล้ว เธอก็บอกว่าไปออกรายการเรียลลิตี้ค่ะ ฉันอยากโชว์ให้เห็นเสน่ห์หลายๆด้านของ H1KEY แม้แต่ในช่วงที่เราไม่ได้มีงานกันอย่างเช่นงานอดิเรกต่างๆแล้วฉันก็อยาก collab กับ Taylor Swift ด้วยค่ะ มึงไม่ต้อง collab ดอกมึงต้องเป่านกหวีด อ๋อแล้วเป้าหมายของ H1KEY ในปี 2022 คืออะไร เธอก็บอกว่า ฉันอยากได้รางวัลศิลปินหน้าใหม่แห่งปี Rocket Rocker of the Year Award แล้วก็อยากถ่ายโฆษณาถ่ายภาพต่างๆด้วยค่ะ โดยเฉพาะภาพที่แบบ ถ่ายตากฝนค่ะ อันนี้กูเติมเอง อ๋อลาสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากบ้าง เธอก็บอกว่า ฉันอยากฝากถึงแฟนๆ H1KEY หวังว่าแฟนๆทั่วโลกจะรักเพลงของพวกเรา ฉันจะแสดงด้านที่ดีให้พวกคุณได้เห็นในอนาคต ได้โปรดรอพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ รออยู่นะมึง มึงรีบมาเลยอีดอก พวกกูรอมึงอยู่ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนและก็ความรักของพวกคุณนะคะ ไม่เป็นไร นี่ก็คือที่น้องหนังเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีบอกว่าที่เธอมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเธอมีพ่อก็คือคุณตั๋ว ศรัณยูวงศ์กระจงเนี่ย เป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจ นะส่วนใครจะให้อภัยหรือไม่ก็แล้วแต่พวกมึงเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย พบเจอเหตุการณ์หรือว่าความเจ็บปวดความสูญเสียที่ไม่เหมือนกันคนที่ไม่เคยเจ็บปวดไม่เคยสูญเสียอะไรก็อาจจะให้อภัยได้ง่ายแต่คนที่เขาเจ็บปวดที่เขาสูญเสียบางครั้งความเจ็บปวดความสูญเสียมันฝังอยู่ในใจมันเกาะกินใจก็ ยากที่จะให้อภัยได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่เขาเจ็บปวดที่เขาสูญเสียเหล่านี้ ส่วนมากเขาไม่เคย ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้นเขาไม่เคยรู้เลยว่า ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวเองตลอดเวลาจนกระทั่ง เขาได้สูญเสีย ขึ้นมา อย่างน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าฟังให้ดีนะ ทำไมเราถึงแบน อีลูกหนัง เพราะการปิดสนามบินในครั้งนั้นเนี่ย พี่ชายเราต้องฆ่าตัวตาย พี่ชายเราต้องฆ่าตัวตาย เพราะเสียใจไม่สามารถไปเรียนหมอที่ต่างประเทศได้ทั้งที่เขาพยายามสอบจนชิงทุนได้สำเร็จ และเราก็ต้องฝันสลายไปด้วย แม่กับพ่อเราตรอมใจจนล้มป่วย เพราะพี่ชายจากไปอย่างไม่มีวันกลับ หวังว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจความรู้สึกของเขา ของคนเหล่านี้ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถให้อภัยได้นะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เสียงกูหมดแล้ว ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีนะครับ